เอาละค่ะมาดูกันต่อในโจทย์ข้อที่9นะคะโจทย์ข้อที่9เขาบอกว่ามินโฮนะไปเล่นเกมโชว์รายการหนึ่งนะคะโดยต้องตอบคำถามทั้งหมด25ข้อนะคะ ถ้าตอบถูกเนี่ยจะได้คะแนนข้อละ5คะแนนนะคะแต่ถ้าตอบผิดเนี่ยจะถูกหักคะแนนข้อละ4คะแนนนะคะเมื่อเกมสิ้นสุดลงนะคะเขาได้คะแนนรวมทั้งหมด62คะแนนนะคะถามว่ามินโฮตอบถูกมากกว่าตอบผิดกี่ข้ออันนี้ใช้แผนภาพไม่ได้หรอกนะต้องใช้สมการช่วยทีนี้สมการมันก็มีทางเลือกทั้งสมการตัวแปรเดียวแล้วก็สมการ2ตัวแปรนะคะเดี๋ยวทำให้ดูทั้ง2วิธีเลยนะคะเอารูปแบบที่แก้สมการที่เป็นสมการตัวแปรเดียวก่อนนะคะอ่ะ อันดับแรกเลยเราก็กำหนดตัวแปรนะคะว่าอยากจะให้ตัวแปรเป็นตอบถูกหรือตอบผิดนะได้หมดนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าตอบถูก เท่ากับ x ข้อ นะตอบถูกเท่ากับ x ข้อแสดงว่าตอบผิดกี่ข้อคะ หาได้ไหม หาได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าต้องตอบคำถามทั้งหมด25ข้อถ้า มีตอบถูก5ข้อก็เอาจะตอบผิดก็จะเหลือเป็น20ข้อถูกไหมสมมุตินะคะเวลาหาตอบถูกตอบผิดเนี่ย เอาทั้งหมดไปลบตอบถูกจะกลายเป็นตอบผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นตอบผิดก็จะเหลือเป็น25ลบ x ข้อ ถูกไหมคะอ่ะแค่นี้เองแล้วที่เหลือทำยังไงเอาคะแนนมาคูณสิถูกไหมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขียนเป็นสมการนะเขียนเป็นสมการมันก็จะได้ว่าคะแนน คิดตรงนี้ก่อนก็ได้เผื่อจะงงนะคะเอาคิดคะแนนนะคะคิดคะแนนจะได้คะแนนเท่าไหร่ถ้าตอบถูก x ข้อ ตอบถูก x ข้อ คูณกับ5ถูกไหมก็จะเป็น 5x คะแนน ถูกไหมคะอ่ะทีนี้ตอบผิด คะแนนก็เป็นไงคะคะแนนก็ต้องติดลบถูกไหมหรือยังไม่ติดลบก็ได้อ่ะเอาขาคะแนนก็จะเป็น4คูณกับ25ลบ x คะแนน ถูกไหม เพราะฉะนั้นเอาทั้งสองส่วนนี้มาทำอะไรกันเอานี้มาลบกันถูกไหมเอาที่คะแนนตอบถูกทั้งหมดลบออกที่ตอบผิดเพราะว่าเวลาตอบผิดเมื่อไหร่เขาจะถูกหักคะแนนถูกไหมคะแสดงว่าต้องเอาคะแนนไปลบออกถูกไหมลบออกแล้วเหลือ62เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสมการ 5x ลบกับ4คูณกับ25ลบ x เท่ากับ62นะคะอ่ะอันนี้นะเรียบร้อยเขียนเป็นสมการได้แล้วที่เหลือก็แค่แก้สมการทีนี้เพิ่ม ขยายความตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสมมติว่าบางคนอาจจะคิดคะแนนเนี่ย รู้ว่ามันถูกหักก็ใส่ติดลบเลยก็ได้นะใส่ติดลบเลยก็ได้แล้วค่อยเอา2ส่วนมาบวกกันนะผลลัพธ์ก็เหมือนกันสมการอยู่ในรูปเดียวกันมันก็จะกลายเป็นอะไรคะกลายเป็น 5x บวกกับลบ4 25คูณ x ถูกไหมลบคูณบวกตรงนี้ก็กลายเป็นลบเหมือนเดิมเห็นไหมคะก็จะเข้าสู่กระบวนการรูปนี้เหมือนกันนะคะโอเค แต่อันนี้เราเอามาลบกันได้คือหาคะแนนที่เป็น ตอบข้อถูกทั้งหมดแล้วก็หาคะแนนที่ตอบผิดทั้งหมดแล้วเอาข้อถูกมาลบด้วยข้อผิดก็เรียบร้อยเอาคะแนนที่ถูกมาลบด้วยคะแนนที่ผิดก็จะ ได้ละก็คือ62ประมาณนี้นะที่เหลือก็แก้สมการนะอ่ะถอดวงเล็บนะคะถอดวงเล็บก็คือใช้วิธีการคูณเข้านะคูณเข้าเวลาคูณเข้าต้องระวังเครื่องหมายข้างหน้าด้วยเอาเครื่องหมายข้างหน้าไปคูณด้วยนะคะอ่ะก็จะกลายเป็นอะไรคะลบ4คูณกับ25เป็นลบ100ถูกไหมคะเป็นลบ100ลบ4คูณกับลบ x ลบคูณลบกลายเป็นบวก 4x เท่ากับ62ถูกไหมอ่ะ 5x บวก 4x เป็น 9x ย้ายลบจากลบ100ย้ายมากลายมาเป็นบวก100กลายเป็น162ถูกไหมคะจากลบย้ายมาเป็นบวกนะก็กลายเป็น162ทีนี้ x เหลืออะไร x ก็จะกลายเป็น162หาร9ได้เท่าไหร่คะ9 1เป็น9เหลือ7 9 8 72นี่คือ ได้ค่า x ค่า x ของเราคืออะไรที่ถูกต้องถูกไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอบถูกเนี่ยทั้งหมด18ข้อ ตอบผิดเท่าไหร่ เอา25ไปลบถูกไหมคะเอา25ไปลบเหลือเท่าไหร่คะเหลือ7ข้อ เห็นไหม7ข้อ อ่ะ ลองเช็คดูเช็คคำตอบดูอีกทีนึงนะคะว่าเอ๊ะผลรวมคะแนนมันถูกต้องไหมนะคะถ้าตอบถูกเนี่ยจะได้กี่คะแนนนะ ข้อละ5คะแนนก็เอา5เข้าไปคูณ18นะคะ5คูณ18ได้เท่าไหร่เอ่ย40เป็น90ถูกไหมคะตอบผิด4คูณกับ7เป็น28ลบกันเหลือ62ถูกต้องถูกไหมลบกันถูกต้องแสดงว่าโอเคคำตอบตรงนี้เนี่ยถูกต้องแล้วแต่ ตอบถามอะไรเอ๊ะคำถามถามอะไรถามว่าตอบถูกมากกว่าตอบผิดกี่ข้อเราเอามาทำอะไรกันคะเอามาลบกันอีกรอบหนึ่งข้อถูกข้อผิดถูกไหมคะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ11ข้อ เห็นไหมคะเหลือ11ข้ออันนี้คือกรณีใช้ สมการตัวแปรเดียวนะคะสมการตัวแปรเดียวโอเคเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งคือสมการ2ตัวแปรนะคะอ่ะโอเคทีนี้มาดูรูปแบบที่มันเป็นถ้าใช้สมการ2ตัวแปรในการแก้ปัญหาทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องกำหนดตัวแปรนะคะข้อมูลของข้อนี้มันมีข้อจำนวนข้อที่ตอบถูกตอบผิดที่เรายังไม่ทราบถูกไหมคะไม่รู้ว่าตอบถูกกี่ข้อไม่รู้ว่าตอบผิดกี่ข้อเอาตรงนั้นแหละค่ะมาเขียนเป็นสมการนะเขียนเป็นสมการไม่ใช่เขียนสมการกำหนดตัวแปรโทษทีนะคะตอบถูก เท่ากับ x ข้อนะคะตอบผิด เท่ากับ y ข้อนะคะทีนี้คิดคะแนน คะแนนก็จะกลายเป็นอะไรคะคะแนนก็จะเท่ากับ 5x คะแนน ถูกไหมแล้วก็คะแนนก็จะเท่ากับ 4y คะแนน ถูกไหมคะ อ่ะทีนี้มาดูความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนข้อเนี่ย ข้อที่ตอบถูกกับข้อที่ตอบผิดเนี่ยจะต้องรวมกันเป็นเท่าไหร่ ทั้งหมด25ข้อ ถูกไหมถูกไหมคะข้อที่ตอบถูกกับข้อที่ตอบผิดจำนวนข้อเนี่ยต้องรวมกันแล้วเป็น25ข้อถูกไหมอ่ะทีนี้คะแนนล่ะ คะแนนก็ต้องรวมกันเป็นเท่าไหร่62คะแนนก็คือ 5x แต่เอามารวมได้ไหมเอามาบวกได้ไหมคะบวกไม่ได้เพราะว่าข้อที่ตอบผิดเนี่ยเขาจะหักคะแนนก็คือต้องลบออกถูกไหมก็จะกลายเป็น 5x ลบ 4y นะคะเท่ากับ62นี่คือสมการที่2นะทีนี้เราก็มาเลือกนะพอเขียนสมการเรียบร้อยนะคะ ถ้ามี2สมการนะถ้ามี2ตัวแปรนะคะต้องมีอย่างน้อย2สมการในการหาคำตอบนะถ้ามี3ตัวแปรก็ต้องมีอย่างน้อย3สมการในการหาคำตอบนะคะอ่ะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเลือกเอาว่าเราจะกำจัดตัวแปรไหนถูกไหมคะจะเลือกกำจัด x หรือเลือกกำจัด y เลือกตัวไหนก็ได้นะคะแต่เวลาถ้าเลือกแล้วเวลาขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องทำตัวหน้านะตัวที่คูณข้างหน้าเนี่ยให้มันเท่ากันนะทำตัวข้างหน้าให้มันเท่ากันโดยหาตัวเข้ามาคูณสมการทั้งสมการเลยนะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะครูขอเก็บ x ไว้จะกำจัด y นะจะกำจัด y กำจัด y ทำยังไงก็ต้องทำ y ให้มันเท่ากันตอนนี้ y มันเท่ากันไหมอันนึงเป็น1อันนึงเป็น4ไม่เท่ากันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูต้องทำให้มันเท่ากันก่อนให้มันกลายเป็น4เหมือนกันนะให้กลายเป็น4เหมือนกันครูก็จะเอา4คูณกับสมการที่1นะคะเอา4คูณสมการที่1เวลาคูณก็ต้องคูณตลอดสมการนะอย่าคูณแค่ y ตัวเดียวนะคะคูณตลอดสมการก็จะกลายเป็น 4x บวกกับ 4y เท่ากับข้างนี้ก็ต้องคูณด้วยเป็น100เป็นสมการที่3เห็นไหมคะ ตอนนี้ y ตัวข้างหน้าเหมือนกันแล้วแต่อะไรที่ยังไม่เหมือนเครื่องหมายมันไม่เหมือนกันขอแค่ตัวข้างหน้าเหมือนกันก็ตามส่วนเครื่องหมายเนี่ยเราเอาไว้สังเกตเพื่อที่จะได้ดูว่า2สมการนั้นมันควรจะต้องนำมาทำอะไรกันนะถ้าเครื่องหมายมันเหมือนกัน ถ้าเครื่องหมายมันเหมือนกันเป็นบวกเหมือนกันทั้งคู่เป็นลบเหมือนกันทั้งคู่ให้นำ2สมการมาลบกันนะคะจะใช้สมการไหนตั้งตัวไหนเป็นตัวลบได้หมดนะคะแต่ถ้าเครื่องหมายมันต่างกันนะคะให้นำ2สมการมาบวกกันนะคะคืออันนี้เครื่องหมายต่างกันนะอันนึงเป็นลบอีกอันนึงเป็นบวกให้นำ2สมการนี้มาบวกกันนะคะก็จะได้เป็นสมการที่2บวกกับสมการที่3นะคะบวกกันปุ๊บเนี่ยลบ 4y บวกกับ 4y มันจะหายไปเป็น0ถูกไหมลบ 4y บวกกับ 4y มันจะเท่ากับ0ถูกไหมคะ หลังจากนั้น ก็ 5x บวกกับ 4x ก็จะเหลือเป็น 9x ข้างนี้เป็น 9x นะส่วนข้างนี้ล่ะเป็นเท่าไหร่เป็น162ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับอะไร x เท่ากับ162หาร9 9 9 1เป็น9เหลือเศษ7 9 8 72เห็นไหมคะได้ x เท่ากับ8เหมือนกันทีนี้ได้ x เท่ากับ8ก็หมายถึงอะไรถูกทั้งหมด18ข้อ ผิดล่ะหาจากไหน ก็เอาค่า x ที่ได้ไปแทนค่าในสมการที่ 1 ถ้า x เป็น 18 18 บวกอะไรได้ 18 บวก y เท่ากับ 25 18 บวกอะไรเท่ากับ 25 18 บวก 7 ถูกไหมคะ18 บวก 7 เท่ากับ 25 ก็ได้แล้ว y เท่ากับ y เท่ากับ 7 ถูกไหมหลังจากนั้นเอามาทำอะไรกันเอามาลบกันเพราะเขาถามหาว่าตอบใครมินโฮตอบถูกมากกว่าตอบผิดเท่าไหร่ก็ลบกันเหลือ 11 ข้อ ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับความถนัดว่าชอบใช้วิธีแบบไหนนะคะจริงๆถ้าคนที่คล่องเรื่องของสมการเนี่ยสามารถทำเร็วได้ทั้ง2วิธีนะคะไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับความถนัดของเราแล้วก็ ความต้องการของเราทำได้หมดทั้ง2วิธีนะคะก็ลองเลือกดูว่าเราถนัดวิธีไหนนะคะเอาวิธีที่เราชัวร์ที่สุดเนี่ยเวลาไปเจอข้อสอบอะใช้วิธีที่เราชัวร์ที่สุดในการหาคำตอบนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูต่อในข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เขาบอกว่าขนมปัง 1ห่อแยมโร 6 ชิ้น ราคา 36 บาท และขนมปัง 2 ห่อแยมโร 4 ชิ้น ราคา 48 บาท ถามว่าขนมปัง 1 ห่อแพงกว่าแยมโร 1 ชิ้นกี่บาท อันนี้ต้องใช้สมการ 2 ตัวแปรนะอันนี้ต้องใช้สมการ 2 ตัวแปร เพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้เชื่อมโยงกันอะจำนวนขนมปังกับจำนวน แยมโรมันไม่ได้เชื่อมโยงกัน อย่างอันนี้เนี่ยตอบถูกตอบผิดมันยังเชื่อมโยงกันได้ ถูกไหมคะ ตอบถูกตอบผิดมันยังมีความสัมพันธ์กันว่าบวกกันแล้วต้องเป็น 25 ข้อ ถูกไหมแต่อันเนี้ยจำนวนขนมปังกับจำนวนแยมโรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าต้องมีความสัมพันธ์รูปแบบไหน คือจะหยิบเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าคิดจำนวนเงินมาเป็นแบบนี้ แค่นั้นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องใช้สมการ 2 ตัวแปรแน่นอน เราก็กำหนดตัวแปรเลยนะคะกำหนดตัวแปรเลยให้ ราคาเนาะ เพราะเราต้องการหาราคาถูกไหมคะ ขนมปัง 1ห่อ เท่ากับ x บาท แล้วก็แยมโร 1 ชิ้น เท่ากับ y บาท นะคะ อันนี้คือกำหนดตัวแปร หลังจากนั้นเราก็แทนค่าในสมการ เอาไปแทนค่า ดูประโยคแรก ขนมปัง 1ห่อ ราคาเท่าไหร่คะ 1ห่อ x บาท บวกกับแยมโร 6 ชิ้น ชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นละ y บาท ก็เอา 6 ไปคูณกลายเป็น 6y ราคาเท่ากับ 36 นี่คือสมการที่ 1 เห็นไหมคะ นี่คือสมการที่ 1 x บวก 6y เท่ากับ 36 เป็นสมการที่ 1 ส่วนสมการที่ 2 จากประโยคนี้ค่ะ สมการที่ 2 จากประโยคนี้ ขนมปัง 2 ห่อก็คือ 2x ถูกไหม1ห่อคือ x บาท 2 ห่อก็ 2x แยมโร 4 ชิ้นก็เป็นเท่าไหร่คะ 4y บวกกับ 4y เท่ากับ 48 เห็นไหมคะ แค่นี้เอามาเขียนเป็นสมการ อ่ะ อันนี้เลือกเลยว่าอยากจะกำจัดตัวแปรไหนที่มันจะง่ายต่อการคำนวณนะคะถ้าดูแล้วเนี่ยกำจัดแค่ตัวแปร x ก็พอถ้ากำจัดตัวแปร x เราจะใช้2คูณตลอดสมการที่1ถูกไหมคะแต่ถ้าแค่ครั้งเดียวคูณแค่ครั้งเดียวคูณสมการเดียวแล้วก็จบได้คำตอบเลยแล้วก็ไม่ใช่แล้วก็เอามาดำเนินการได้เลยนะคะแต่ถ้าเราเลือกใช้สมการที่ ถ้าเราเลือกกำจัดตัวแปร y เราจะต้องทำ2ครั้ง นะคะคือต้องเอา เปลี่ยน4กับ6เนี่ยให้มันเท่ากันมันจะไปเท่ากันที่ไหนก็คือเท่ากันที่คอรนอคือ12ถูกไหมคะมันจะไปเท่ากันที่12เพราะฉะนั้นสมการแรกก็ต้องคูณด้วย2สมการที่2ต้องคูณด้วย3มันจะกลายเป็นว่าเราต้องหาตัวมาคูณ2รอบ2สมการมันจะช้าเพราะฉะนั้นเราเลือกตัวแปรที่เหมาะสมนะคะเลือกตัวแปรที่เหมาะสมนะดูซิ เลือกสมการที่1ดีกว่าถูกไหมเอา2คูณแล้วก็จบแค่ครั้งเดียวถูกไหมคะเอา2คูณก็จะกลายเป็น 2x บวกกับ 12y เท่ากับ72เป็นสมการที่3เวลาคูณก็ต้องคูณทุกตัว ถูกไหม2คูณ1ก็เป็น2 2คูณ6ก็เป็น12 2คูณ36ก็เป็น72ถูกไหมคะหลังจากนั้น เราก็เลือกค่ะเหลือ2สมการสมการที่2กับสมการที่3นำมาดำเนินการนะกำจัดตัวแปร x ดูตัวแปร x ดูตัวแปร x เครื่องหมายเป็นไงคะหน้า x หน้า x เครื่องหมายเหมือนกันเป็นบวกทั้งคู่ถูกไหมถ้าเป็นบวกทั้งคู่ให้นำ2สมการมาลบกันนะคะให้นำ2สมการมาลบกันเวลาตั้งลบแนะนำเอาตัวมากตั้งมันจะง่ายกว่านะคะเครื่องคำตอบมันจะไม่ติดลบนะคะ เอาตัวมากเป็นตัวตั้งนะเพราะฉะนั้นครูจะใช้สมการที่3ลบด้วยสมการที่2นะคะเอาสมการที่3ลบสมการที่2 2x ลบ 2x หายไปแน่นอนล่ะถูกไหมคะเหลืออะไรเหลือ 12y ลบกับ 4y 12y ลบ 4y เหลือเท่าไหร่เหลือ 8y ถูกไหมเท่ากับเขียนก่อนก็ได้อะ 12y ลบ 4y เท่ากับ72ลบ48ถูกไหมข้างนี้เอามาลบกันข้างนี้เอามาลบกันนะอ่ะหลังจากนั้นตรงนี้เหลือเป็น 8y เท่ากับอันนี้เอามาลบกันเหลือเท่าไหร่คะเหลือ24
อย่า มาเล่นบาท
เหลือ
มา
24ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น y เดียวก็จะเท่ากับ3ได้ y เท่ากับ3ปุ๊บนะเอาไปแทนค่า
อย่า
ได้ y เท่ากับ3เอาไปแทนค่าในสมการที่1นะ
ไปนะ
สมการที่1คือ x บวกกับ 6y เท่ากับ36เอา y เท่ากับ3ไปแทนกลายเป็น x บวกกับ6คูณ3เท่ากับ36เพื่อหาค่า x ถูกไหม6คูณ3เป็น18กลายเป็น x บวก18เท่ากับ36 x เดียวก็จะเท่ากับ36ลบ18เหลือ18นะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าขนมปังห่อหนึ่งมีราคาเท่ากับ18บาทแล้วก็แยมโลห่อหนึ่งราคา3บาทอ่ะ ลบกันเขาถามว่าแพงกว่าขนมปัง1ห่อแพงกว่าแยมโล1ชิ้นเท่าไหร่ก็เอามาลบกันเหลือเป็น15บาทเห็นไหมคะแค่นี้เองอันนี้คือลักษณะของโจทย์ อันนี้คือลักษณะของโจทย์ที่ใช้สมการ2ตัวแปรนะคะโอเคอันนี้ไว้ให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับน้องๆก็ลองไปฝึกฝนทำโจทย์เพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ
You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.